บันทึกวิดีโอปุ่ม
สวัสดีคร
การแตะสองครั้งเพื่อเปิดใช้งาน
ับอยู่กับผมนะครับกับช่องเด็กทอวอนะครับ ขณะนี้นะครับเราอยู่ที่วัดลิ้นถิ่นพัฒนารามนะครับ แล้วตอนนี้ผมอยู่ที่รถสเล้งจ้าทุกคน เป็นรถสามล้อเฮ้ยคนเต็มเลยทุกคน รอบๆนะ รอบๆข้างหน้านะข้างหน้าผมนะไม่ว่าจะเป็นซ้ายขวาหน้าหลังนี่คนเต็มเลยนะครับทุกคนเฮ้ย อาชิชะเยชิชะอะไรนะ ชิชะไอยาชิชัยเออนะครับวันนี้ เรานะครับได้ข้าวผัดกะเพราไปแล้วนะครับหนึ่งถ้วยนะครับ ก็ตอนนี้ก็อยู่ในช่วงการแห่นะครับ เอ่อกฐินเข้าโบสถ์นะครับ แล้วก็ในวันที่ยี่สิบห้า ยี่สิบหกนะครับผมวัดหนองบางนะครับก็จะเปิดตัวเหมือนกันนะครับลิ้นถิ่น รอบๆผมก็จะมีแต่รถนะครับฝั่งนู้นถ้าเดินไปก็จะเป็นโรงทานนะครับเพราะว่าเมื่อกี้ ผมอยากจะบอกว่าตรงนี้นะครับไม่มีที่นั่งให้เราเลยนะจ๊ะ โรงทานไม่มีที่นั่งเลยจ้าต้องเดินกินอย่างเดียวจ้า เหมือนแบบว่ามายืนมายืนกินลูกชิ้นยืนกินไม่ใช่ นะครับวันนี้เรามาที่วัดเล่นถิ่นตรงเลยนะครับ แต่ตอนนี้เราอยากจะกินน้ำ ด้านหน้าผมก็จะเป็นรถเก๋งนะครับไม่รู้ว่าเขาจะไปไหนกันเดี๋ยวผมถ่ายให้ดู เดี๋ยวนะ โอเค ไปละเดี๋ยวถ่ายข้างหน้าดีกว่า ก็สังเกตนะครับว่าจะมีรถเครื่องเสียงหลายๆคันนะครับที่เปิดนะครับเพลง ตอนนี้แดดเริ่มร้อนนะฮะเราทนได้นะครับก็มีแดดมา ใครเปิดเพลงแมงกีนูนเนาะประเทศ วันนี้นะครับผมก็ดูดาบเจ็ดสีนะครับจบไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับผม อ่าเราดูดาบเจ็ดสีจบแล้วนะครับ ก็ยังดีนะที่ดูดาบดาบเจ็ดสีจบเนาะยังทัน ตอนนี้เราอยู่บนรถซาเล้งนะครับเป็นรถซาเล้งของใครไม่รู้นะครับเราไม่รู้จักชื่อนะครับก็เลยต้องมานั่งก่อน ปกติผมจะเป็นคนที่แบบว่า ไม่ถนัดในการยืนกินข้าวนะครับเพราะว่าแขนข้างขวาผมใช้การไม่ได้เนาะ แต่ก็ไม่ใช่อุปสรรคเนาะเพราะว่าเรากินหมดไปแล้ว <laughs> นะหกบ้างนะครับเลอะไอ้หกบ้างก็ไม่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 มีปัญหา เดี๋ยวเราถ่าย
ถ่ายภาพ ปุ่ม การแตะสองครั้งเพื่อเปิด
หนึ่ง สอง สาม นะครับ สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ โอเค อ๋อมันเป็นไฟท้ายเออ ว่าแต่มันพังได้ยังไงเนาะทีนี้ อ่าด้านซ้ายผมนะครับก็จะเป็นรถนะเดี๋ยวเดี๋ยวผมแผนนี่ ให้ดู ด้านซ้ายผมจะเป็นรถนะครับ ภาพมันจะย้อนแสงนิดหนึ่งนะเพราะว่าแดดมันออกผมไม่ได้เปิดแฟลช กลับมาที่เดิมครับ สวัสดีครับ
กินอะไรยัง
กินแล้วครับ กินข้าวแล้วครับ
มากับใครมากับแม่เหรอ
มากับไอ้พี่เอก
อ๋อ
ไม่ไม่นึก
เอา
ไม่นึกว่าจะมีรถไม่นึกว่าจะมีรถตัวเองมาเหมือนกันนะเนี่ย
แล้วแม่น่ะ
โอ้ยแม่ไปไหนไม่รู้คนมันเยอะลงทานนะมีเยอะแยะเลยจะหาเจอไม่หาไม่เจอมั้ง น่าจะไปเต้นละมั้ง
โอ้ย ใช่เหรอวะ ไอ้บุ๊
ฮะ
ใช่เหรอ
จะไปรู้ว่ารถ ผมมาผมก็ไม่เจอผมก็ไม่เจอแม่ถ้าถ้าท่านไหนอยากจะ ลองถามหาเอ ลองเดินหาลองลองเดินหาดู อันนี้มาคนเดียวเหรอครับ
มากับลูกชายลูกชายไปไหนไม่รู้
อ้าวลูกชายไปไหนไม่รู้แหม
หาไม่เจอเนี่ย
อ่าไม่โอ้โห
คนเยอะ
เออ อันนี้ก็คือคนเก็บขยะนะครับ เราจะเจอกันทุก
เออก็พี่เหี่ยวไง
นะ
ก็พี่เหี่ยวไง
ก็ใช่ไงคนเก็บขยะไงเนี่ย
เออ
แล้วเนี่ยนี่คือคนเก็บขยะนะครับเนี่ยมาเราจะเจอกันทุกวันพุธและวันศุกร์นะครับ ทุกเช้านะครับเขาจะขึ้นไปนะครับจะเจอผมทุกวัน จะขึ้นไปทุกเช้านะครับวันพุธวันศุกร์ ยกเว้นจันทร์กับวันพฤหัสแล้วก็วันอังคารนะที่ไม่ได้ไป
บอกด้วยว่าคนหน้าตาดีด้วย
<laughs> คนหน้าตาดีโอ้ยหน้าตาดีแม้แต่คออุ้ย อุ้ยนี่เขาเก็บไว้ทำไมหน้าตาซีเซียวทำไมหน้าตาดำดำ <laughs> โอ้บอกใจว่าได้ตัวเองหน้าตาดีอู้ตายแล้ว นะคนเก็บขยะนะครับ บอกเลยว่าคน <coughs> บอกตรงๆเลยว่า นะคนเก็บขยะนะครับเวลาเราจะไปเก็บขยะเราจะต้องมีชุดด้วยนะครับ ตั้งแต่หมวกแล้วก็ชุดแล้วก็มีถุงมือนะครับในการจับ เพราะว่าขยะนี่จะมันเป็นสิ่งที่ เหม็นอับชื้นนะครับผม เวลาเราทิ้งไม่ว่าจะเป็น ถ้วยโฟมต่างๆอะไรต่างๆนะครับ มันก็จะกลายเป็น สิ่ง สิ่งที่ไม่ดีนะครับ เวลาเราทิ้ง แล้วเราก็ต้องเอาขยะนะครับไปทิ้งนะครับที่บ่อขยะ จะมีรถไปเก็บเฉพาะวันพุธแล้วก็วันศุกร์ ตอน ตอนนี้แดดก็เริ่มออกมาเออเริ่มออกเยอะแล้วนะครับ เอ๊ะตอนนี้รู้สึกว่าเราหิวน้ำเนาะอยากจะกินน้ำอะไรดี จะให้ใครไปหาให้เนาะ เราจะขอความช่วยเหลือจากใครดี Help me help me เดี๋ยวนะ เพราะตอนนี้ก็มีอ่ะอ่ะ เดี๋ยวนะขอโทษที อ่า ตอนนี้ก็มีรถเครื่องอยู่ข้างโอ้โห อะไรเนี่ย อุ้ยเราไม่กล้ากินขนม ตอนนี้เราเริ่มเจ็บ เอาแล้วนะฮะโทรศัพท์หายนะฮะของใครนะฮะ เอาแล้วนะฮะ
ที่นี่นะครับกองประชาสัมพันธ์นะครับกองบริการในศาลานี้ ครับ หลายรอบแล้วนะไปอยู่ไหนหรือไปนอนหรือยังไงหรือไปบ้านแล้ว โทรศัพท์หายเดินกลับบ้านไปแล้ว คนไหนรู้ว่าโทรศัพท์คนไหนหายนะครับบอกด้วยนะครับนะให้เขามาเอาที่นี่นะ ไว้ที่กองประชาสัมพันธ์นี้
อะไรครับ อุ้ย โอเค อ้าวน้ำสตรอเบอรี่โยเกิร์ตจ้านะครับ คลิปนี้ถ่ายยาวๆเลยจ้านะครับแบตไม่หมดไม่เลิกถ่ายนะ แบตเหลือกี่เปอร์เซ็นต์ไม่รู้ไม่ได้เช็คเลย ก็ขอบคุณน้อง ขอบคุณน้องคนหนึ่งนะที่เอาน้ำมาให้นะครับ ขออนุญาตนะครับมือข้างขวาผมใช้การไม่ได้จริงๆเพราะว่า กล้องมันจะ เอียงกระเทเล่นะนะแนวมันจะเป็นแนวนอน แนวไอแนว แนวไอเนี่ยแนวแบบ เออเป็นแนวนอนนะครับ ก็หลังจากนี้นะครับผมก็จะเดี๋ยวเราจะไปอัพโหลดคลิปบน YouTube นะครับ
แต่รู้มาเนี่ยไปอยู่กับแม่โน่นร้อน
ไม่เป็นไรอยู่ได้
นู่นน่ะไปอยู่นู่น
แล้วแต่ ไอ้น้องเขาเอาน้ำมาให้
เออ
เขาแห่เสร็จแล้วเหรอ
เสร็จแล้วเสร็จแล้วนี่กำลังมาไง
อืม
เดินโค้งเหรอ อ้าวเดินเจ้าค่ะ เออ นี่มายืนอยู่นี่
ลูกชิ้นกรอบสักผิด เฮ้ยเอาเอาลูกชิ้นมาฝากให้ลูกหน่อยดิ
นู่นน่ะ
ลูกหนู
ไปนั่งนู่นไปนู่น
ถ่ายวิดีโอ เอาเอาไปหนึ่ง
ขอโทษจ้า
เออยืนกับป้าฝนนั่นแหละ
บูธกินลูกชิ้น
อยู่นี่ยายพไปหา
มือไม่ว่างจ้า
มือว่าง
วางให้มันวาง
ดูดูแก้วมีแก้วน้ำอยู่
เบ๊เดี๋ยวแม่ก็มาแม่แมวของกิน ดูชิดดี้แม่งอยู่บนรถนั่นน่ะ ก่อน เออใช่ลูกไปนั่งเล่นเนี่ยอยู่ตรงข้างรถกระบะสิเนี่ยมองไปคันเนี้ย นี่ไง เนี่ยรถกระบะมองไปเนี่ยอยู่ข้างรถกระบะ
โอ้ยนั่งไม่ได้นี่หว่า
นั่งไม่ได้เดี๋ยวเขาหาเก้าอี้ให้ลูก อันนี้
มันคือกล่องอะไรอ่ะ
กล่องใส่ของกล่องโฟม
อ๋อเกือบเกือบจะนั่งแล้วเมื่อกี้
เดี๋ยวมันแตกลูกรอแป๊บหนึ่งรอแป๊บหนึ่ง
เมื่อกี้ผมเอามือไปคำแล้ว
รอแป๊บหนึ่งเราจะหาเก้าอี้มาให้
เมื่อกี้ใครเมื่อกี้น้องคนไหนไม่รู้เอาน้ำมาให้ผมผมนั่งอยู่ตรงนู้นอ่ะทะเลน่ะ
ทำหน้าได้ป่ะ
มันหมดแล้วน่ะเอาทิ้ง
จำหน้าไม่ได้ น้องคนไหนไม่รู้ ตัวผอมๆไหมไงตัวผอมๆมือเล็กๆฮะ ไม่รู้อ่ะมือเล็กๆอ่ะ เป็นผู้หญิงตัวเล็กๆมือเล็กๆ
ไม่กินกินให้หมดเอาให้ป้า แม่รู้นะแม่มานี่ เออแม่แม่ถอดถอดกระเป๋าแล้ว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 วันนี้ถอดกระเป๋าแล้วถอดกระเป๋าแล้ว ถอดกระเป๋าแล้ว พี่หมูนั่นมันกล้องอะไรกล้องหน้า เราเราจะขึ้นบนรถได้ไหมอ่ะ อย่า เราจะขึ้นบนรถได้ไหม ไม่ต้องเจอประเด็นอ๋ออ๋อ ไปตรงไหนแล้วแม่ มานั่ง
นั่งลงเฮ้ยดังเกิดประเด็นอีกใช่ไหม
เลย คนไปที่ลูก
ทำอะไรไม่ได้เลยอะทำอะไรไม่ได้เลย
แล้วใส่สีเขียวด้วยนะเขาใส่สีเขียวกัน
ใส่สีเขียว เด่นมุ้ย อ่าเอ้ย แล้วทำไมไม่ถามเพื่อนก่อนว่าเขาใส่สีอะไร โทรศัพท์ไม่มี ไอ้ป้าแม่งใส่สีอะไรไม่รู้นะพี่
ต้องการให้
และแจมมาด้วยนะดู รถจะเต้นเลย รถจอดตรงนี้ รถจะจอดตรงนี้ แล้วแล้ว ไปถ่าย ใครมัดผมให้
ที่จัดเก็บข้อมูลจะเต็มที่อาจเป็นสาเหตุให้โทรศัพท์ของคุณช้าลง ลบบางไฟล์เพื่อให้ทำงานได้อย่างราบรื่น
ลบลบลบ เสียงใครวะ เต้นมาเต้นมา
มากับแล้วก็สี่หมื่นขอ
บันทึกวิดีโอ ไม่มีป้ายกำกับบันทึกวิดีโอถ่ายภาพ การแตะสองครั้งเพื่อเปิดใช้งาน
แต่เรามองสงตาแดงแต่ดาวดวงขัน เราสองเราสองจึงต้องส่งกัน รักกันชอบกันไม่ได้นักมึงเราไม่ ที่จะทำบุญก็บุญไม่ตามน้องชาติหน้า ชาตินี้พี่จะลาก่อนนะน้องจากคนนี้ น้องจ๋า น้องจ๋าจงได้ปลา ขอหอมสักทีเถิดคนดีก่อนที่จะจากไป จากน้องไปน้องเลยอย่าได้กังวล พี่จะอุทิศตนโกนหัว ทนหน้าตา อโหสิกรรมเถิดนา ที่พังไป บุญมีพบกันชาติใหม่อย่าได้ยังอาวรณ์ที่บวชเป็นพระ อาจจะมาบิณฑบาตโปรดเรา ถ้าหากตกยาวใส่ข้าวพี่ก็จะให้พอ หากวันนี้บุญพี่ไม่ถึงบางอ่อน ขอลางานวดด้วยอาวรณ์ด้วยรักสองที่อ่อนใจ ที่หัวเจ็บแพ้ จะแวะบิณฑบาตบ้านเจ้า ถ้าหากตกยาวใส่ข้าวพี่ก็จะให้พอ หากวันนี้ บุญพี่ไม่ถึงบางอ่อนขอลางานวอนด้วยอาวรณ์ด้วยรักสองที่อ่อนใจ มากับสี่หมื่นสักครู่แล้วกันนะ
บันทึกวิดีโอปุ่ม ตรวจพบไอคอนหยุด การแตะสองครั้งเพื่อเปิดใช้งานป้ายกำกับใช้งานได้ใช้ใช้สามพีแปดเพื่อดู
แสนสุขใจ บนควายควาย น้ำกองร้องระบมอยู่กลางนาเสียงไก่กรองดังเวลาสงกรานต์ น้องน้อยดินน้อยน้องเขาเพชรทองมามาต้องจากให้ ลงทุ่งพัดโชว์ชื่นชมสาว อยู่บางกระโด น้องพญาแดงเดินเลี้ยวมองจ้องหาไม่พอ แฟนผมน้ำร้อยน้ำตัวคอย มาลำระดงสายผมลอย เขียวเหลืองเหลืองลอยข้าวเหลืองสีทองมาสวรรค์ชื่นชอบ นั่นขันนั้นเอ็นสันชัยยกยอสวยอะไรสีซ้อต้องเป็นเพลงโล มา ใจพอทะเลนวลเนื้อคอไม่มีละคอจน ต้องสุขต้องสันนั้นมาวันยันรุ่งเป็นจากวันตับโลกคนลังไปอยากอยู่ เฮ้ อา เป็นดาวแดง
อดเลย ไปยัง ไปใช่ไหม เอาไปด้วยเอาไปด้วย
บันทึกวิดีโอปุ่ม ตรวจพบไอคอนหยุด การแตะสองครั้งเพื่อเปิดใช้งานป้ายกำกับใช้งานได้